อัปเดตข่าวของสาวๆ Blackpink ค่ะ โอ้ยมองแวบแรกนะคะ นึกว่าโรเซ่เลยนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าจากที่เธอค่ะไปขึ้นปกให้กับนิตยสาร Elle เกาหลีนะคะ ฉบับเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ จะพบว่าโรเซ่ค่ะมีการตัดผมสั้นด้วยนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะเห็นช่างตัดผมนะของโรเซ่ค่ะ คนที่ตัดผมเธอเนี่ยก็มีการออกมาพูดด้วยนะคะ ว่าตอนที่ตัดผมโรเซ่เนี่ยถึงกับมือสั่นกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการตัดผมสั้นครั้งแรกค่ะ ตั้งแต่เดบิวต์มาเลยนะ ซึ่งตัดออกมาก็สวยมากๆนะคะ อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็นะคะ ส่วนภาพภาพนี้เนี่ยไม่ใช่โรเซ่นะคะ แต่เป็นคุณรยูจินจากวง ITZY ค่ะ โอ้แต่ว่าดูผ่านๆนะคะ มองแวบๆค่ะ ก็คล้ายๆกับโรเซ่อยู่เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยเห็นแวบแรกนะ คิดเหมือนกันไหมนะ ให้กี่เปอร์เซ็นต์นะที่เหมือนกับโรเซ่นะคะ ส่วนข่าวถัดมาค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจด้วยเหมือนกันค่ะ คือน่าจับตามองนะ เพราะว่ามี ไอ จี Story ท่านหนึ่งค่ะ มีการถามถึงค่ะ ข่าวอัปเดตของวง Treasure ค่ะ ซึ่งในนั้นค่ะมีการตอบกลับมานะคะ เกี่ยวกับว่าฮารุโตะค่ะจะมีการเปลี่ยนสีผมนะคะ พร้อมกับว่าจะมีการกลับมาค่ะ มาเตรียมคอนเสิร์ตนะ แล้วก็จะมีการ collab กับ Lisa ด้วยค่ะ โอ้ย หูผึ่งกันเลยทีเดียวนะคะ พอได้ยินว่า Lisa ค่ะจะไปปรากฏตัวในคอนเสิร์ตของ Treasure เหรอคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะคะ เห็นเขาลือๆกันค่ะ อืม แต่ว่าฮารุโตะเนี่ยพักหลังๆเนาะ ก็เห็นมีการพูดถึง Lisa อยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ วาย จี ด้วยกัน วาย จี ก็อาจจะอนุญาตเนาะให้ไปร่วมคอนเสิร์ตได้ง่ายๆก็เป็นได้นะคะ คุณผู้ชม ก็เขายังไม่ confirm นะคะ แต่ลือๆกันแบบนี้เราก็มีความหวังเนาะ แอดก็เอามาเล่าสู่กันฟังก่อนแล้วกันนะคะ ก็ฟังหูไว้หูค่ะ แล้วก็ปิดท้ายค่ะด้วยข่าวของพี่จีซูนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะก็มีคนค่ะอยาก collab ด้วยเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือคุณ Jamie Miller ค่ะ คนที่ร้องเพลง Wish นะคะ ที่ประกอบในซีรีส์ Snowdrop นี่แหละค่ะ ก็มีการเอ่ยปากนะคะ ตอนที่ออกรายการทีวีแบบชัดเจนค่ะว่าชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบพี่จีซูมากๆนะคะ อยากจะร่วมงาน collab ด้วยค่ะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับ วาย จี นั่นแหละค่ะ สาวๆ Blackpink เนี่ยมีคนต่อแถวนะยาวเป็นหางว่าวเลยนะคะ อยากจะมาร่วมงานด้วยนะคะ คุณผู้ชมอ่ะแอดก็เห็นมีความเคลื่อนไหวใหม่ๆเนาะก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเคลื่อนไหวเพิ่มเติมเนาะก็จะมาอัปเดตข่าวกันอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า